นี่มันห้านิ้วแล้วเนี่ย
ซึ่ง คุณภาพเกรด A เลยนะ ตรงเป๊ะนะดูดิ อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบบาท เพราะช่วงนี้ถ้าใครเข้ามาก่อนได้ก่อน
จองเลยครับจองไว้แล้ว
จองแล้วครับ เอาจริงนะฮะ
ผมไม้ที่เอาจริงครับไม้ที่นี่ใหญ่
โอเคครับ ได้เลย
เดี๋ยวผมจะช่วยดันตลาดที่นู่นให้ด้วย
แล้วก็ในเรื่องของ
เดี๋ยวพอพอถามว่าไม้มาจากไหนผมก็ต้องบอกไม้มาจากแม่แจ่ม สั่งหมดแม่แจ่มเลย
พี่โย่งเป็นคนที่ทำเรื่องไผ่แกทำกล้าพันธุ์ไข่แล้วก็มีตลาดของเรื่องของการขายลำ คุยกับพี่โย่งว่าในฐานะที่พี่โย่งเป็นผู้มีความรู้มาช่วยแม่แจ่มหน่อย สิ่งที่แม่แจ่มโมเดลคิดเมื่อสี่ปีที่แล้วก็คือเราจะเบิกนำพื้นที่ที่ปลูกข้าวโพดเดิมมาเป็นระบบวนเกษตรไผ่เป็นตัวเบิกนำ สี่ปีที่แล้วเราลงกล้าแรกพอมันถึงตอนนี้ก็เข้าไปตรวจเช็คแปลงของเกษตรกรแต่ละคนว่าที่รับกล้าไปเนี่ยรอดปริมาณเท่าไหร่ ผมบอกได้เลยว่าแปลงที่ไปปลูกเป็นภูเขาล้นๆเลย เรากลับไปตามไปดูที่สวนไผ่ตอนนี้เนี่ยมันก็มีความชื่นใจอะว่ารอดอะคิดดูว่าไผ่มันสู้กับความแห้งแล้งได้ขนาดไหนตอนนี้ก็สามารถที่เริ่มตัดมาใช้งานได้แล้ว
ตอนนี้นี่ราคาไอ้นิ้วละสิบบาท แล้วแต่ลำใหญ่ลำเล็ก
อันนี้ก็ได้ห้าเลยนะเนี่ย เบื้องต้นก็นิ้วละสิบบาทนะครับ ก็ห้าสิบบาทนะ สี่สิบบาท อ่ะแล้วข้างบนครับ อ่า สี่สิบบาทนะ บอกสี่สิบนะครับ เราจะมีลำเล็ก เอาลำละสิบบาทนะครับ อันนี้
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ถ้าเรามีเยอะยังไงมันก็ได้ขายไม้ไผ่เนี่ย
ยี่สิบลำมันก็ได้เป็นพันนะครับ
ได้ครับจริงๆครับ
บางคนไม่สามารถที่จะตัดมาส่งขายที่นี่ได้ทางเราจะส่งทีมเข้าไปตัดอันที่สองก็คือเขาตัดเองขนมาเองก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง เมื่อก่อนเรายังไม่ขึ้นป้ายนะครับแต่ตอนนี้เราขึ้นป้ายแล้วเนี่ยก็มีคนผ่านไปผ่านมาเห็นว่าเรายืนหยัดอยู่เราไม่ได้หนีไปไหนกับการส่งเสริมไผ่ที่แม่แจ่ม
อันนี้เป็นชุดโต๊ะหมูกระทะนะครับ เราขายชุดละขายปลีกชุดละพันห้าจะมีเก้าอี้สี่ตัวแล้วมีโต๊ะตัวหนึ่งรับประกันมอดนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ที่นี่เป็นกลุ่มวิสาหกิจแปรรูปและผลิตภัณฑ์ไผ่แม่แจ่มจะเป็นโต๊ะเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่อะไรต่างๆอีกหน่อยเราจะทำแคตตาล็อกตัวอย่างสินค้าให้มาเลือกแบบได้
ราคาขายได้จริงชุดนี้ชุดละหมื่นห้าครับขั้นต่ำเลยหนึ่งชุดเนี่ยมีอยู่ประมาณสี่ชิ้น สินค้าทุกชิ้นน่ะมันจะอยู่ในแคตตาล็อกเราหมดเลย มีตั้งแต่หลักพันถึงหลักหมื่น อยู่ที่ขนาดไม้ไผ่แล้วก็ความยากของมัน
ส่วนใหญ่ทางทางโน้นจะปลาจีนแหล่งใหญ่เขาจะใช้เป็นไผ่เลี้ยงปลาจีนนู่นส่วนใหญ่ก็เจอกันแค่ไซส์อย่างเงี้ยครับไผ่เรียกไผ่ไผ่ลวกไผ่เลี้ยงเนี่ยครับเจอกันอยู่ประมาณไซส์นี้แต่ที่นี่ข้อได้เปรียบของที่นี่คือวัตถุดิบมันอยู่นี่ นี่ถ้าไปอยู่ทางนู้นก็ลองโอ้โห เอามาจากไหนนี่
ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องคิดต่อก็คือการเพิ่มพัฒนาทักษะให้กับกลุ่มวิสาหกิจที่ปลูกไผ่ไม่ว่าจะเป็นสางกอตอนกิ่งเพาะชำแล้วก็ขุดเหง้า สามสี่ ตัวนี้คือทักษะที่ตัวเกษตรกรเนี่ยต้องมีโดยที่ไม่ต้องซื้อกล้าพันธุ์จากที่อื่น
ผมดูปริมาณเนี่ยฟังคร่าวๆเมื่อกี้รวมๆกันอยู่ประมาณสัก สองพัน ไร่ใช่ไหมครับเดิมเนี่ยที่แม่แจ่มเนี่ยคือไปซื้อพันธุ์จากข้างนอกมาแต่ศักยภาพที่นี่ทำการขยายพันธุ์ไผ่เองได้ครับต่อไปที่นี่อาจจะเป็นแหล่งเพาะกล้าไผ่ระดับประเทศก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาทำให้ดูว่าทำยังไงซึ่งแต่ละปีผมทำพันธุ์ไผ่อยู่ระดับ ห้าหมื่น ถึงแสนกล้าอยู่แล้ว เห็นตาเง่าพวกนี้ไหมครับมันเปิดขึ้นมา สามสี่ ตาเง่าเนี่ยก็คุ้มแล้วครับแล้วมันขึ้นเป็นกอเลยครับมันใหญ่เลยมันเป็นการวิธีที่ที่ดีที่สุดในการขยายพันธุ์นะครับแต่ว่ามันได้จำนวนน้อยแต่ถ้าวิธีตอนกิ่งก็คือต้นหนึ่งมันอาจจะได้เป็นสิบยี่สิบมาดูวิธีตอนกิ่งนะครับเราต้องตัดยอด ขั้นตอนจากที่เราตัดยอดจนถึงกว่าจะเริ่มตอนเนี่ยประมาณ สี่ห้า วันเดือนครึ่งครับ
อาจารย์ต้นหนึ่งกรอบได้กี่ครั้ง
อันนี้ตอนครั้งเดียวครับเนี่ยอย่างเงี้ยพอเราตอนเสร็จก็หมดแล้วอันนี้ถึงเวลาเราก็ต้องตัดทิ้ง
กรอบเวลาเขาต่อนี่หักยาวประมาณมากดอย
คือไม่ใช่ว่าเห็นรากเต็มถุงเลยโอ้ดีใจตัดลงชำเลยนะครับตายครับ รากใหม่ๆจะเป็นสีขาวหรือสีชมพูนะครับเราต้องรอให้รากนั้นอ่ะเป็นสีน้ำตาลก่อนนี่ครับ เห็นไหมครับจะเป็นสีน้ำตาล อ่ะแต่ถ้าเป็นสีขาวหรือสีชมพูอยู่สวยๆอย่าเอาลงเลยนะครับ ตายครับ
แล้วอายุต้นต้นแม่มันเนี่ยประมาณปี
คือเราปลูกสองปีนะครับ แต่ว่าลำที่เอามาตอนที่เหมาะที่สุดก็คือลำปีล่าสุดครับ แล้วคราวนี้สมมุติว่า ไอ้กิ่งเนี้ยคือกิ่งที่เราจะตอน วันนี้เราจะฝึกตอนกันเลยปกติถ้าเราตอนกลางอย่างนี้นะครับเราได้กิ่งเดียวถูกไหมแต่ถ้าเราตอนนี้เราได้สองกดให้ติดกิ่งล่าง หนึ่งสอง เห็นไหมครับไม่มีดิ้นเลยแน่นเลย อย่างเงี้ยรากจะจับอันนี้ผมไม่เกี่ยวผมดึงทิ้งต่อไปลองเลยครับผมอยากให้ลองสองกิ่งจนเก่งเลยเนี่ย
ก็ขอบคุณคุณโย่งนะ คือที่แล้วมานี่เราได้ฟังเรื่องราวการขยายพันธุ์ไผ่เนี่ย มันแบบมันไม่ชัดเจน มันไม่เห็นตัวแล้วเราก็คุณโย่งสามารถตอบคำถามไอ้ที่เราข้องใจไว้คือพูดง่ายๆว่าวันนี้เราสามารถไปทำเป็นอาชีพได้พูดง่ายก็คือ เริ่มกันวันนี้พรุ่งนี้เลยล่ะ
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
เริ่มเลยครับ
ต้องเริ่มครับ
ตอนที่ไปดูงานนี่มันคนละเรื่องกัน นี่นะ
อ๋อที่ไปดูงาน
ไปดูเพียวศูนย์พ่อจังหม่อย
ตลอดเวลาที่ผ่านมาไปอบรมไม่ใช่ว่าไม่เคยทำนะทำแล้วมันไม่ได้ผลนะไม่แตกหลักมั่งเออเราผิดตรงไหน
หลายที่ก็อย่างนี้ครับผมการันตีให้เลยถ้ามีระดับหมื่นเก้าแสนเก้าผมการันตีตลาดนะผมรับได้
โอเคเอางี้วันนี้วันนี้เราคุยเรื่องราคากิ่งตอนเลยแล้วกันครับว่าโรงงานรับเท่าไหร่
กิ่งตอนเนี้ยอยู่ที่ตุ้มบันไดเนี่ยสิบห้าบาท อ่าถ้าลงถุงเรียบร้อยก็เซาห้า ถ้ากล้าละ ยี่สิบห้า บาท สิบกล้าก็ สองร้อยห้าสิบ ละ ร้อยกล้าก็ สองพันห้าร้อย พันกล้าก็ สองหมื่นห้าพัน
ถ้าเราเริ่มวันนี้ฝนนี้เราได้ไผ่ปลูกกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นร้อยกอใจถึงอะผมว่าได้เป็นหมื่นนะครับ
ใช่
เนี่ยครับฝนเนี่ยครับ
หน้าโรงงานพร้อมที่จะวางให้นะครับจดไว้เลยว่าของเรามีกี่ก้าเราต้องมีแล้วนะครับเพราะว่าคนมาถามผมเยอะเลยบางทีมีก้าพันไหมเราบอกยังยังไม่ได้เอามายังไม่ได้เอา
อ่า แล้วก็เรื่องธุรกิจไผ่ อ่าทางผมอะต่อไปผมจะเป็นตลาดให้ด้วย ทางที่ชลบุรีทางที่ระยองครับที่ผมอยู่ภาคตะวันออกผมตัดกันทุกวันนะครับที่นู่นครับต่อไปที่นี่นะครับถ้าเรามีแสนลำล้านลำนะครับตลาดมันต้องกระจายลงไปที่นู่นแล้วทางวันนี้คุณภาคภูมิก็เดินทางมาผมคุณภาคภูมิเนี่ยเขามีโรงงานขนาดใหญ่อย่างที่สวนที่ตั้งโรงงานตอนนี้ก็ปลูกไปสามร้อยไร่ครับแต่มันไม่พอหรอกครับ จะทำโรงงานจริงๆมันต้องมีระดับหมื่นไร่ทางแม่แจ่มเนี่ยยังมีพื้นที่ปลูกเยอะ
ก็อยู่ชลบุรีบริษัทแบมบูโซลูชั่นนะก็ตอนนี้ผมก็มีมีไผ่สามร้อยไร่มีปลูกสี่ชนิดฮะของผมมีสังมนเก้าดาวตรงหม้อแล้วก็ไผ่เลี้ยงนะฮะแล้วของผมตอนนี้กำลังเริ่มแช่น้ำยาฮะ
คือปกติทั่วไปใครจะซื้อไผ่แช่น้ำยาทำไงครับ อ่าไปสั่งเจ้านี้แช่น้ำยาให้หน่อยครับเจ้านี้ก็บอกรอผมสองเดือนนะอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
แต่ที่นี่ถ้าเรามีไผ่สต็อกเป็นหมื่นลำเงี้ยคือใครอยากใช้ไผ่แช่น้ำยาปุ๊บก็เอาไปซื้อได้เลย
อันเรื่องเฟอร์นิเจอร์ภูมิภูมิอยากให้มันเกิดนะแล้วก็พวกงานก่อสร้างอะฮะ
ไม้อัด ไม้อัดไผ่อย่างนั้นนะครับ
เออไม้อัดไผ่เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ผมว่าตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือถ่าน
ถ่านใช่
ถ่านไปได้หลายสายมากเลยนะ
อ่าครับ
ถ่านไม้ไผ่นะ
คือคุยให้ฟังนะครับว่าทางเนี้ยเขาเอาจริง แล้วก็ต่อไปเขาต้องหาไผ่เข้าโรงงานเยอะ ที่ผมเห็นลำสวยๆนี่นะครับ ถ้าเป็นอยู่ย่านนู้นนะครับหมดไปแล้วไม่ได้อยู่อย่างนี้หรอกครับ <laughs> ผมตัดหมดแล้ว
ว่าตลาดทางนู้นทางภาคตะวันออกก็ต้องการเยอะ
ครับ
ต้องการเยอะแต่พื้นที่ปลูกมันน้อยครับเพราะที่ที่นู่นที่ดินมันแพง ที่นี่คือถ้าเราปลูกเยอะๆที่นี่แต่เราลดลดราคาของไผ่ลงนิดนึงเพื่อไปบวกในเพิ่มระบบโลจิสติกส์ค่าขนส่ง
ค่าขนส่ง
ให้มันไปอยู่กันได้ครับ
แล้วแล้วคุณภาพไผ่อย่างซางหม่นที่นู่นกับที่นี่
ที่นี่ดีกว่าเยอะครับ
เห็นไหม
ผมบอกเลยเมื่อกี้เสียมผมหัก
อาจารย์
ที่นี่โอ้
เห็นไหมเสียมผมหักเลย
เป้าสูงสุดของเราอยู่ที่ สองหมื่น ไร่นะครับ พื้นที่ปลูกไผ่ทั้งหมด ตอนนี้มันอยู่ที่ สองพัน ทำไมมันถึงยังขยายได้ช้า เพราะว่าความเชื่อมั่นของตัวเกษตรกรเองเนี่ยยังลังเล ว่าเอ๊ะปลูกดีไม่ปลูกดี ปลูกแล้วคนจะรับซื้อไหม ก็เราคิดว่าถ้าไผ่ของเรามีปริมาณที่มากพอ ก็คิดต่อในเรื่องของอุตสาหกรรม มันก็คงจะมีภาคีนักธุรกิจหรืออื่นๆมาหนุนเสริมได้มากขึ้นตอนนี้เป็นตัวพิสูจน์ตัวของเกษตรกรเองว่ามีความเชื่อมั่นกับการปลูกไผ่มากน้อยขนาดไหน